สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับ ชมคลิปของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ วันนี้ช่องศักดิ์ นรินทร์จะมี ความรู้เรื่องเกี่ยวกับ โครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะครับ พอดีรัฐบาลเขาได้มีเฟสสองให้ ทุกคนทุกท่านได้เข้าลงทะเบียนนะครับ ระยะเฟสสองนี่ก็จะเริ่มลงทะเบียนวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็จะเริ่มใช้ได้ใช้เงินได้คนที่สมัครได้นะครับ ก็จะใช้เริ่มใช้เงินได้ก็ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ถึงจะเริ่มใช้เงิน ของ รัฐบาลที่ให้มานะครับคือโครงการคนละครึ่งนะครับ คนละครึ่งนะครับ คือรอบแรกได้ สิบ ล้านสิทธิ์นะครับ ก็ได้ไปคนละ สามพัน นะครับ สามพัน แล้วก็บวกเงินของเราที่เข้าไปใน G-Wallet นะครับ ในเป๋าตังก็ สามพัน ก็รวมกันก็เป็นใช้จ่ายก็เป็น หกพัน นะครับ ถึงจะได้ สามพัน บาทของเขาขึ้นมานะครับ แต่ทั้งนี้เขารัฐบาลเขาเห็นความสำคัญของ โครงการนี้นะครับ แล้วก็มัน มันดีสำหรับคน ช็อปแล้วก็คน เกี่ยวกับร้านค้านะครับ ก็ก็ดีขึ้นนะครับ เขาก็เลยจะทำเป็นเฟสสองขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นวันผมลงคลิปวันนี้วันที่ สิบห้า นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำการ เปิดรับสมัครรายใหม่นะครับ แล้วก็ มีรายเก่าก็จะมีเพิ่มนะครับ เพิ่ม ห้าร้อย บาทนะครับ รายเก่าก็จะมีเพิ่มขึ้น ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ เงินเพิ่ม ห้าร้อย บาทด้วยนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะทำคลิปให้เสร็จเลยนะครับ เพราะว่าทั้งสองเฟสก็จะไปสิ้นสุดในการใช้จ่ายเงินในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จะเริ่ม เริ่มใช้เงินได้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เงินในโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็จะเริ่มใช้ได้นะครับ แต่สำหรับคนบางคนก็สงสัยนะครับ เพราะว่าเวลาใช้เงินใน เป๋าตังยังไม่หมดนะครับ ยังในเฟสหนึ่งนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า เงินที่ยังคงเหลือก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะกดปุ่มรับสิทธิ์ ห้าร้อย บาทเพิ่มด้วยนะครับ ก็เริ่มวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ ก็จะเริ่มทำการ กดปุ่มรับสิทธิ์เพิ่มอีก ห้าร้อย บาทนะครับ ก็รวมแล้วทั้งของเก่าและก็ของใหม่ที่จะบวกเข้าให้ก็จะเป็น สามพันห้าร้อย บาท ครบเท่ากับรายใหม่นะครับรายใหม่ก็ถ้าลงทะเบียนได้นะครับ อีกห้าล้านสิทธิ์นะครับเป็นวันพรุ่งนี้นะครับเริ่มลงทะเบียน ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับไปยันถึง ห้าทุ่มนะครับ ก็จะรับอีกห้า ห้าล้านสิทธิ์นะครับแล้วก็ จะได้ห้าล้านสิทธิ์ใหม่นะครับก็จะได้เงินเข้าใน เป๋าตังใน G-Wallet นะครับก็จะเป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาทพอดีนะครับก็ บวกกับเงินสมทบของเราก็จะ สามพันห้าร้อย บาทก็จะเป็น เจ็ดพัน นะครับในใน ในกระเป๋าตัง G-Wallet ที่เราจะต้องใช้นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องกลัวนะครับว่า ทางโครงการเขาก็ดูแลให้อย่างดีนะครับไม่ต้องกลัวว่าท่านจะ ไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับแล้วก็ทางธนาคารก็ โครงการ ที่แล้วนะครับคนที่เข้าเฟสหนึ่งก็กลัวว่าใช้ตังค์ยังไม่หมดนะครับ ก็เขาไม่ได้ตัดสิทธิ์นะครับเงินที่ยังในเป๋าตังค์ที่เรายังใช้ไม่หมดเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์นะครับ แต่คนที่มีที่ยังใช้สิทธิ์ไม่หมดนะครับ ก็คนที่ใช้สิทธิ์แล้วก็เงินยังไม่หมดในกระเป๋าตังค์ของ G-Wallet นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าทางโครงการเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์นะครับท่านก็ยังจะใช้เงินได้ต่อไป ก็ จะใช้เงินได้ต่อเนื่องเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านกดยืนยันเสร็จแล้ว ท่านจะใช้เงินได้ต่อเนื่องเลยนะครับใช้เงินได้ไปเรื่อยๆไปจน ไม่ต้องรอถึงวันที่หนึ่งนะครับท่านก็ใช้เงินของท่านไปได้ตลอดเลยนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ต่างกันกับคนที่ใช้ตังหมดนะครับที่ใช้ตังหมดในกระเป๋า G-Wallet นะครับ ท่านคนที่ใช้ตังหมดในกระเป๋า G-Wallet นะครับท่านก็จะต้อง ถ้าท่านกดยืนยันเสร็จแล้วท่านก็จะรอนะครับรอให้ถึงวันที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ท่านถึงจะเริ่มใช้เงินห้าร้อยบาทของท่านได้นะครับ เพราะว่าจะไปเริ่มใช้พร้อมกันกับเฟสสองที่ท่านสมัครได้ห้าล้านท่านนะครับ ก็จะไปเริ่มใช้ได้พร้อมกันนะครับมันต่างกันตรงนี้นะครับแต่ถ้าท่านในเงินที่อยู่ในกระเป๋าตังค์ใน G-Wallet ยังไม่หมดนะครับยังใช้ไม่หมด ก็ไม่ต้องกลัวนะครับก็ใช้ได้ไปยาวๆไปเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใหม่ก็จะไปเริ่มใช้ได้ในวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ จนถึงวันที่สามสิบเอ็ด มีนาคมสองห้าหกสี่เลยนะครับ ก็เข้าใจให้ตรงกันนะครับ ต่อไปผมก็จะมาสอนวิธีเข้ากดเข้ารับโครงการนะครับเข้ายืนยันโครงการนะ ให้ท่านกดเข้ามาที่เป๋าตังเลยนะครับแอปเป๋าตังที่เราโหลดมาไว้แล้วนะครับ ของเราที่เคยใช้จ่ายทุกรอบนะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ แต่ท่านที่จะสมัครใหม่ก็แนะนำให้ให้โหลด แอปเป๋าตังมาไว้เลยนะครับ ท่านจะได้สมัครได้นะครับ ถ้าท่านไม่มีแอปเป๋าตังท่านจะช้านะครับ ท่านจะสมัครไม่ทันคนอื่นเขานะครับ และท่านกดแอปเป๋าตังมาไว้เลยนะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้ลิงก์ ผูกพันกันนะครับ ต้องมีนะครับ ต้องมีแอปตัวนี้นะครับ แล้วก็โหลดมาเก็บไว้เลยนะครับ เพราะเราจะต้องได้ใช้นะครับ พอเข้ามาแล้วเราก็จะเข้าไปในก็จะเข้ามาเจอหน้านี้นะครับ เจอหน้านี้แล้วเราให้เรากดเข้าไปตรง ตรง G Wallet นะครับ ตรงใช้ตังนะครับ แล้วก็ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้าที่เราเคยเคยใช้บริการอยู่แล้วนะครับ ถ้าคนเคยใช้ก็จะรู้ก็ให้เข้าไปกดตรงเข้าว่าใช้สิทธิ์นะครับ พอใช้สิทธิ์เสร็จนะครับ พอกดเข้ามาแล้วเราก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้าที่เราใช้สิทธิ์นะครับ มันก็จะมีสองสิทธิ์ที่เราเลือกใช้นะครับ ส่วนมากเขาคนละครึ่งส่วนมากเขาจะใช้เป็นสิทธิ์ตัวข้างบนนะครับ แถบสี ส้มๆเหลืองๆนะครับ ข้างบนนะครับ แล้วก็กดใช้สิทธิ์นะครับ พอกดใช้สิทธิ์แล้วก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็จะมีสามขั้นตอนนะครับ สามขั้นตอนที่เราจะกดนะครับ ก็คือกดคำว่าใช้สิทธิ์ แล้วก็เขาก็จะเข้ามาหน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองคือหน้านี้นะครับ แล้วก็เข้าไปในหน้าที่สามนะครับ หน้าที่สองนะครับ ก็จะมีคำว่า เขาก็จะมีกดปุ่มนะครับ กดปุ่มให้ยอมรับสิทธิ์นะครับ แล้วก็ จะมี ปุ่มสุดท้ายคือหน้าที่สามนะครับ เขาก็จะขึ้นมาก็คือ ยืนยันสิทธิ์นะครับ แล้วก็จะเป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับ ถึงจะได้รับเงินห้าร้อยบาทเพิ่มนะครับ สำหรับคนที่ ใช้เฟสหนึ่งนะครับ ก็จะสามขั้นตอนนะครับสามหน้านะครับ ก็จะทำการเสร็จสิ้นในการ กดยืนยันนะครับ ถ้าท่านไม่ยืนยันท่านก็จะไม่ได้ใช้สิทธิ์ห้าร้อยบาทนะครับ นี่คือขั้นตอน ที่สองนะครับ นี่คือขั้นตอนเฟสสองนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือขอกดยืนยันรับสิทธิ์นะครับ ท่านก็จะได้รับสิทธิ์นั้นนะครับ สำคัญว่าท่านต้องกดยอมรับสิทธิ์นะครับ ไม่งั้นท่านก็จะไม่ได้รับเงินเพิ่มอีกห้าร้อยบาทนะครับสำหรับคนที่ สมัครเฟสหนึ่งนะครับ ที่ท่านได้รับเงินไปแล้วนะครับ ท่านจะได้รับเพิ่มอีกห้าร้อยบาทนะครับ ท่านก็จะได้ไปใช้สิทธิ์ในตอนเดือน เริ่มวันที่หนึ่งเดือนมกราคมสองห้าหกสี่นะครับสำหรับคนที่เงินยังเหลือในบัญชีนะครับ เหลือใน G-Wallet นะครับ ที่ยังใช้ไม่หมดนะครับ ถ้าท่านกดสมัคร ยอมรับสิทธิ์เสร็จนะครับ ท่านก็จะได้ใช้เงินต่อเนื่องไปเลยนะครับ จากที่ท่านเหลืออยู่ พันหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เพราะว่าท่านจะได้ใช้สิทธิ์ต่อเนื่องไปเลย ต่างกันกับคนที่ใช้สิทธิ์หมดแล้วนะครับ ก็จะได้เริ่มใช้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ ยังไงก็คงจะพอจะเข้าใจนะครับ สามหลักๆนะครับ เข้าไปสามหน้านะครับ ก็จะยืนยันเสร็จนะครับ ก็ยืนยันใช้สิทธิ์ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะได้เงินเพิ่มอีก ห้าร้อย บาทนะครับ ก็รวมกันแล้วกับของเก่าก็จะเป็น สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องศักดิ์ นรินทร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ